ลูกสาวอายุเท่าไรแล้วคะ
ก็อายุก็ ยี่สิบ ยี่สิบสามค่ะ
อ้อ ค่ะยี่สิบ
ค่ะ ๆ
ค่ะ
สาม
ค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งซึ่ง ซึ่งคุณแม่เอง อ่า ก็ไม่ทราบว่าถ้าเป็นคุณแม่คนอื่นหรือใดๆ ไม่ทราบว่าเขาจะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าอะนะคะ แต่สำหรับคุณแม่เอง คุณแม่ก็รู้สึกตกใจว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆ ลูกสาวก็เข้ามาบอกว่า คุณแม่น้องจะฝังยาคุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ คุณแม่ก็เลยตกใจว่า ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไง เพราะว่าคุณแม่ไม่เคย ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็คุณแม่ก็เลยไม่ทราบว่าเราจะมีวิธีไหนที่เราจะพูดคุยกับลูกเราโดย โดยที่แบบไม่ต้องให้บัวช้ำน้ำขุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่อ้อยพี่ฉอดพอที่จะ
ค่ะ
เขาบอกเหตุผลไหมคะว่า
มี
ทำไมเขาถึงคิดจะทำสิ่งนี้?
คือพอดีเท่าที่คุณแม่พูดคุยกับเขาอะนะคะ เออ คือเหมือนเขากำลังเหมือนกำลังมีแฟนนะคะ
ค่ะ
กำลังมีแฟนแล้วก็เพิ่งคบกันมาแค่หนึ่งเดือนเอง
อืม
Club Friday
UpdateYourValentine
คุณแม่มาคุยเรื่องลูกสาว
และนี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณแม่มาคุยเรื่องลูกสาว
ค่ะ
ก็คือพอดีมีลูกสาว ก็ ก็เป็นวัยที่ วัยที่เขา เขาก็ค่อนข้าง อ่า ไม่ใช่ว่าเด็กๆอะเนาะ ก็คือก็อายุก็
ลูกสาวอายุเท่าไรแล้วคะ?
ยี่สิบ ยี่สิบสามค่ะ
อ้อ ค่ะยี่สิบ
ค่ะ ๆ
ค่ะ
สาม
ค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งคุณแม่เอง อ่า ก็ไม่ทราบว่าถ้าเป็นคุณแม่คนอื่นหรือใดๆ ไม่ทราบว่าเขาจะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าอะนะคะ แต่สำหรับคุณแม่เอง คุณแม่ก็รู้สึกตกใจว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆ ลูกสาวก็เข้ามาบอกว่า คุณแม่น้องจะฝังยาคุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ คุณแม่ก็เลยตกใจว่า ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไง เพราะว่าคุณแม่ไม่เคย ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็คุณแม่ก็เลยไม่ทราบว่าเราจะมีวิธีไหนที่เราจะพูดคุยกับลูกเราโดย โดยที่แบบไม่ต้องให้บัวช้ำน้ำขุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่อ้อยพี่ฉอดพอที่จะ
ค่ะ
เขาบอกเหตุผลไหมคะว่า
มี
ทำไมเขาถึงคิดจะทำสิ่งนี้?
คือพอดีเท่าที่คุณแม่พูดคุยกับเขาอะนะคะ เออ คือเหมือนเขากำลังเหมือนกำลังมีแฟนนะคะ
ค่ะ
กำลังมีแฟนแล้วก็เพิ่งคบกันมาแค่หนึ่งเดือนเองก็
อืม อา
แม่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พี่อ้อยพี่ฉอด
โอเค
ก็เลยว่ามัน มัน มันไวเกินไปเนาะ แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ ตามวัยรุ่นยุคนี้ คุณแม่ก็ไม่ทราบว่า อ่า มันไม่ทราบว่าอะไรอะนะคะ คุณแม่ไม่ทราบจริงๆว่า
เข้าใจอารมณ์คุณแม่
เด็กสมัยนี้มัน มันยังไง
<chuckles>
เออ มันยังไงคือ
ปกติคุณแม่เป็น
คือ
เป็นคุณแม่คุณลูกที่แบบคุยกันได้ไหมคะ หมายถึงว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น
เป็นเพื่อนกันคุยกันทุกเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เพราะคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะเป็นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้อง
อือ ๆ
ต้องมีอะไรก็คุยกัน ก็ ก็คุยกันค่ะ ก็คุยกัน อันนี้ก็คือถือว่า ถือว่าลูกก็คุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเขาบอกแล้วคุณแม่ทำไงอะคะ?
ก็ตกใจ มาก ช็อต feel ไปเลย แล้วก็รู้สึก
คุณ อืม
อืม รู้สึกว่าตกใจอะค่ะ คือไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยนึกว่าอยู่ดีๆเราต้องต้องเจอเจอเจอที่คำถามที่เขาพูดกับเราแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ลูกสาวอายุเท่าไหร่นะ อีกทีสิ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ คุณแม่อายุ ยี่สิบสามแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่รู้ไหมว่าตอนที่เราทำพี่อ้อยพี่ฉอดออนทัวร์นะคะ
เราไปตามโรงเรียน ตามสถาบัน ตาม
มัธยมด้วยนะตอนนั้นน่ะ
มเอ่อตั้งแต่เด็กมัธยมขึ้นไปจนถึงแบบว่ามหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะโครงการหนึ่งของรัฐคือโครงการรักตัวอย่ากลัวฝัง ซึ่งวันนั้นน่ะเราหันไปทำหน้าตามพี่ฉอดค่ะ
<chuckles> ตกใจใส่กันมา <chuckles> เออ
ยังไงอะ แล้วในสปอตเนี่ย สปอตโฆษณาของเขานะเป็นเด็กมัธยม
ค่ะ
มัธยมปลาย ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม แล้วเสร็จปั๊บ เราเองก็ยังรู้สึกว่ามันฝืนความรู้สึกของคนเจนเราอะค่ะ คุณแม่
ค่ะใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราลองมานั่งคุยกันก่อนนะคุณแม่นะ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ฟังมาโดยตลอด วันนี้มีคนที่ท้องไม่พร้อมเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คราวนี้พอท้องไม่พร้อมเสร็จปั๊บ
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่เกิดเกิดขึ้นต่อมาคือ เอาลูกสาวอยู่ๆ ท้องขึ้นมา และพอไปตามคนที่เป็นแฟน แฟนบอกว่า อ๋อ มา มา ไม่ครับ ผม ผม อืม จริงๆยังไม่พร้อม ใดๆก็ตาม เราก็เลยจะเห็นคนที่ท้องไม่พร้อมเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมคะ คราวนี้การฝังยาคุมมันก็เลยกลาย
ใช่
กลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มจะมาคุยกันว่า ถ้าห้ามไม่ได้ เราช่วยเขาป้องกันดีไหม อันนั้น เอา เอา เอาในส่วนของการเกิดสิ่งนี้ก่อนนะ ช่วยป้องกันคือ
ค่ะ
ถ้าเลยเมื่อห้ามไม่ได้ งั้นเธอต้องไม่มีเด็กที่เกิดมาพร้อมกับการที่เธอท้องตอนไม่พร้อมนะ นะคะ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นในส่วนนั้นก่อน พอคุณแม่ตกใจปั๊บ อันต่อไปคือวิธีคิดค่ะคุณแม่ ไอ้เรื่องการฝังยาคุมเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นบนโลกนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็อย่างที่บอกในเมื่อหนูอย่ามีแฟนอย่าไปมีอะไรกับแฟนนะลูก พอห้ามไม่ได้ปั๊บ งั้นอย่าท้องนะลูก เพราะมันจะเกิดปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ลูกอายุ ยี่สิบสาม
ใช่ใช่
ในสังคมวันนี้อายุ ยี่สิบสาม ไม่ใช่เด็กแล้วอะนะคะ แต่ว่าในความเป็นแม่เนาะ
ค่ะ
เราจะแบบลูกเราจะต้องเป็นเด็กตลอดเลย
ค่ะ
ถ้าถ้าติด
ยังเรียนอยู่เลย
ค่ะ ถ้า ถ้าติดนะคะ จะติดนิดเดียวคือ กับแฟนเพิ่งคบกันเดือนเดียว
ตรงนั้นมากกว่าซีเรียส
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราควร ควรจะคุยกับน้องว่า
ค่ะ
มันไวเกินไป เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นเร็วนะคะ มันอาจจะ เขาได้เร็วอะ เขาก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันง่ายเกินไป
อืม
เขาก็จะไม่เสียดายถ้าเกิดเสียไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็คงต้องคุยกันบอกว่าแม่เข้าใจนะลูกว่าในที่สุดแล้วหนูคิดว่าไอ้การมีอะไรกับใครมันเป็นเรื่องปกติ แต่หนูต้องดูก่อนนะ ถ้าอนาคตหนูเจอคนที่หนูรักมากๆ เป็นสามีของหนูในอนาคต หนูกล้าบอกเขาไหมอะว่าหนูนอนมากี่ห้องนอนแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองและให้เกียรติตัวเองด้วยนะลูก เพราะเพศชายบางคนเขาไม่ให้เกียรติหนูหรอก หนูตอบสนองทางกายไม่เคยอยู่ในใจยังได้เลยนะลูก คือคุณการที่เราจะคุยในสิ่งนี้ไปอ่ะมันคือต้องคุยแบบอยู่ข้างๆเขาก่อนนะคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่อาจจะบอกว่าแม่ก็ผู้หญิงคนหนึ่งลูก เวลาที่แม่รักใครแม่รู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยเออมันก็เป็นความสัมพันธ์ปกตินี่นาแต่ทำไมคนยุคก่อนๆบอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นเอาให้แน่ก่อนนะเอาให้ชัวร์ก่อนนะจะแต่งงานกับคนนี้ใช่หรือเปล่าเพราะใดๆก็ตามต่อให้โลกมันหมุนมาถึงยุคสองพันยี่สิบห้าผู้หญิงก็เสียเปรียบค่ะ
ผู้ชายก็ยังคิดเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ <chuckles>
ถูกต้องทำไมถึงบอกผู้หญิงเสียเปรียบ
เขาเป็นเพศที่ได้เปรียบอยู่ดี
ใช่เพราะผู้หญิงเสียเปรียบเพราะอะไรคะผู้หญิงท้องไงคะแล้วพอท้องแล้วไงผู้ชายจะไปนอนกับใครไม่มีอะไรมาปะหน้านะคะว่าเธอไปนอนกับใครมาแต่พอผู้หญิงท้องปั๊บมันมีอะไรปะหน้าอยู่นิดนึงว่าเธอไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วนี่นาอันนี้เราต้องยอมรับว่าความเป็นธรรมชาติของร่างกายมนุษย์มันฟ้องสิ่งนี้อยู่การที่แม่บอกหนูว่าหนูดูดีๆนะลูกเพราะแม่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดหนูไปให้อะไรเขาง่ายๆเขาจะคิดว่าหนูง่ายกับทุกคนหรือเปล่าแม่ห้ามหนูไม่ได้หรอกแม่แค่สร้างความรักตัวเองให้หนูแล้วหนูเอาความรักตัวเองปกป้องตัวเองแล้วกันนะมันเป็นแบบเชิงปลอบเชิงขู่เชิงเข้าใจ
อือฮึ
มันหลายเชิงมากค่ะคุณแม่วันนี้จริง
ถ้าพูดทุกอย่างแล้วล่ะคะพี่ฉอดพี่ออย
ค่ะ
ๆงั้นต้องปล่อยค่ะ
แต่ถ้าพูดทุกอย่างแล้ว
อืม
ก็หวัง
อืม
เราก็ได้แต่หวังว่า
อืม
ลูกสาวคนหนึ่งซึ่งเราเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กจนถึงวันนี้
ค่ะ
ใด ๆ ก็ตามแต่นั้นน่ะค่ะ ในที่สุดเขาเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองค่ะคุณแม่
อืม
<clears throat> เราไม่ได้ตามไปเป็นเจ้าของชีวิตเขาไปได้ตลอดหรอก ถ้าเขารู้สึกว่าเขาโตแล้ว
แม่ยังพูดแม่ยังพูดด้วยซ้ำแม่ยังพูดด้วยซ้ำว่าตอนเนี้ยต่อให้แม่เอาโลกทั้งใบมาแลกกับตรงเนี้ยเขาก็ยังบอกว่านั่นคือความรู้สึกของคุณแม่ที่คิดกับเขาแบบนั้นอะคือผิดเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนโลกของเขากำลังเป็นสีชมพู <laughs> กำลังคือทุกสิ่งทุกอย่างคือดีหมดอะไรก็ดีทุกอย่างดีหมดแม้แต่ตรงนั้นอะอย่างที่ภาษาของเราก็จะบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคุณแม่ก็
ค่ะ อืม
อืมก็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 พอพยายามที่จะเข้าใจแล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่าลองอย่างนี้ไหมอ่าลองให้เขาพาเขามาพบคุณแม่สิเออลองมาคุย
อืมแล้วเป็นยังไง
อืมค่ะ
กับคุณแม่
ค่ะ
เออ
ให้คุณแม่ช่วยกันดู
ก็ให้เขามาพบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาอะก็ได้ไปเจอทางครอบครัวทางผู้ชายแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้มีพูดคุยกับทางครอบครัวเขาทางนู้นแล้วทางนู้นก็รู้สึกว่าชอบเขาอยู่ว่าชอบเขาแล้วก็อ้าแขนรับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ก็ว่าไอ้ตรงนั้นอะแม่ไม่เข้าใจเป็นส่วนประกอบไอ้ตรงเนี้ยที่ที่กำลังคุยกันตรงเนี้ยแม่อยากจะรู้ว่าตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะรับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคือทางนี้ทางนั้นอ่ะคุณแม่ก็ตอนนี้ฟันธงว่าเขาตัดสินใจแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วพอบอกให้พาผู้ชายมาแล้ว
ก็คือจะฝัง
น้องเขาโอเคไหมคะ?
มาแล้วค่ะ
อ๋อ มาแล้ว คุณแม่ได้เห็นไหมคะ?
มามาแล้วเห็นแล้วอ่ะ
เหรอคะเป็นไงบ้างอะคะ?
ค่ะก็ ก็เนาะก็ก็ก็คือดีอยู่ก็
อืม
ดีทุกอย่างเลย
ค่ะ
เอาว่าดีทุกอย่างเลยก็คือทำหน้าที่
โดยเท่าที่เห็นในระยะเวลาสั้น ๆ นี้ยังไม่มีอะไรน่ากลัว
ยังใช่ยังไม่มีแต่ว่าแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอะเนาะเราสิ่งหนึ่งอะที่เรารับรู้ก็คืออ่าเขาอย่างที่เขาคุยกับเราอะเขาเขามีความพยายามของการเข้าหาผู้ใหญ่อยู่แล้วไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าเออที่จะไปกันงงงสองคนอะไรเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ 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 <clears throat> ค่ะค่ะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ยังเข้าหาผู้ใหญ่อยู่แล้วก็ด้วยที่เราดูเขาก็เอาหน้าอะไรเงี้ยเนาะก็คือเอาว่าเรียนหมอ
อืม ค่ะ อืม ก็ต้องเอานั่นแหละ <chuckles>
<chuckles>
เออก็ก็คือเรียนหมอเนาะก็คือเป็นเรียนหมอก็คือถ้าจบก็คือเขาคือเขาก็น่าจะมีมีโอเคว่ามีการศึกษาที่ดีอะคือแบบว่าเขา
อ๋อน้องน้องเรียนหมอ อ๋อ
น้องผู้ชายเรียนหมอก็คือ
น้องผู้ชาย น้องผู้ชายเรียนหมอ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเขาเขาเขาก็มีมีพัฒนาการที่คือในวัยของเขาอ่ะเขาก็มีการไปสอบอะค่ะสอบที่ว่าสอบใบที่จะ
อืม
ค่ะ
รักษาอะไรเงี้ยเขาสอบผ่านหมดเลยก็คือว่าถ้าเขาจบมาเขาก็สามารถรักษาคนไข้ได้อยู่ที่ว่าเขาจะไปด้านไหนแม่ก็ยังคุยกับเขาเลยว่าอ่าชอบด้านไหนเขาว่าชอบด้านหัวใจเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือตรงด้านนี้และพอเรามีความรู้สึกเขาพูดคำว่าช่วยเหลือเนี่ยเราก็เลยมองไปถึงจุดมองในโลกในแง่ดีอะว่าเออเขาก็ยังมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะอะไรเงี้ยเ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ขาคงไม่มาทำร้ายลูกเราคงไม่มาทำร้ายอะไรคือในอืม
<chuckles> คือคุณแม่คะ เอาจริง ๆ นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ เพราะทุกคนที่มีความรักก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
ใช่เขาไม่แม่บอกนะว่าเขาไม่ได้เก็บติดหน้าผากไว้แม่บอกเขาอย่างนี้เลยว่าถึงว่ายังไงก็ช่างคือตอนเนี้ยต่อต่อให้แม่จะจะยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดหรืออะไรเงี้ย
ไม่ๆ
พี่ก็พี่อ้อย
ๆไม่ค่ะ คือ คือกำลังจะบอกว่าอย่างงี้ค่ะ ว่าในที่สุดแล้วอะนะคะ ต่อให้แบบว่ายังไงก็ตามแต่นั้นเนี่ย
เราก็เลือกอย่างนั้นอ่ะ
เราไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
จริง
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเรากำลังคุยกัน ณ โมเมนต์นี้ จังหวะนี้ก่อนว่า โอเค หนึ่ง ลูกสาวอายุ ยี่สิบสาม แล้ว ถ้า ถ้าลูกคุณแม่อายุแบบ สิบ
สิบกว่าเนี่ยก็ยัง
กว่า อะ อะพี่ฉอดจะจะบอกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่อันนี้คือน้องอายุ ยี่สิบสามแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเขาก็มีความพยายามในการที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปเจอผู้ใหญ่ฝ่ายเขา
ค่ะค่ะ
เขาก็มาเจอคุณแม่แล้ว
ค่ะค่ะ
ดูแล้วก็ดูมีอนาคตดี
ค่ะ
ทุกอย่างดูปุ๊บ อะ ตอนเนี้ยค่ะ เราก็คงสบายใจได้พอสมควรนะคะแต่ใด
ค่ะ ค่ะ
ๆ ก็ตามจากนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ เราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตลูก
ค่ะ
เขามีสิทธิ์ตัดสินใจเอง เขาจะ เอ่อ มีแฟน มีความสัมพันธ์ไปถึงตรงไหนเขาจะสมหวัง
อืม
หรือเขาจะผิดหวังไหม
ค่ะ
หรือเขาจะเจออะไร มันเป็นสิ่งที่คนอายุ ยี่สิบสาม อัป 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 ต่อไปนั้นต้องเผชิญหน้าด้วยตัวเอง
ค่ะ
ถามว่าหน้าที่บทบาทหน้าที่ของคุณแม่ ณ วันนี้ก็คือ อ่ะ ลูกปรึกษา แม่ก็ให้คำปรึกษาที่ดี เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเขาดีที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามลูก ถ้าลูกแบบมีอะไรก็กลับมาแม่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
พร้อมที่จะซับน้ำตา พร้อมที่จะทุกอย่างดูแลทุกอย่าง แต่เราต้องปล่อยเขาค่ะคุณแม่
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
UpdateYourValentine.